ถ้าไม่บอกซอสพริกก็กินอร่อย พอซอสพริกปุ๊บไม่อร่อยปุ๊บเลย
เออ ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรวะ
จริงๆมาซอสมะเขือเทศอะไรอะ
แปลกไงที่มันหิวไง ไอซิมทั้ง
อันนี้ตลกบริโภคกันเนี่ย
เออ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ไม่มีไส้
เฟอร์นิเจอร์อะไรแต่งนี้
ซ้อมตรงไหนอะข้างล่าง
ใส่ถ่ายให้ดูด้วยนะ ลงไอจีให้ดูด้วยนะ
ไม่เอา ไปไป
อะไรวะมามันจะครับพัดดอก
ตีแมว
บ่ายสามมาอีกไหมคะ
มันมายืนข้างเนี้ยที่
บ่ายสามมาไหม
อยากรู้ว่า
เอาพี่เก๋วันนี้พี่เก๋ไม่ได้ไป วันนี้หยุดเหรอคะ ดีจัง แต่
อุ้ยมันเยอะมาก
โดน
อะไรนะ
พี่กวาง
อะไร
สวัสดีค่ะ
หยุด
ไม่เป็นไร
ไปไหนอ่ะ
เน็ตมายืนข้างเนิน
ได้เหรอคะ
อย่างเงียบอีกบอกก่อน
หยุด อาทิตย์หน้าเขาไม่หยุดไงเขาเรียกมาอยู่ที่นี้ให้
จะจ้าจ้าพูดตายเว้ย
วันจันทร์ไงวันมาฆะ
แต่ตอนซ้อมคอนเสิร์ต นครอิมแพค
นี่เป็นการบ่งบอกว่ากางเกงตัวนี้ยังไม่ได้ซักนะครับพี่น้อง
ไม่ให้นะ ไม่ให้ซักแล้วมันใช้ได้อีกตอนนั้นยังไม่เคยทำ กระดาษซับมันแพงต้องพับครึ่งแล้วแบ่งใช้เช้าเย็นไปเช้าบ่าย
ใกล้เคียงความทรงมกมากจริง
เพลงปลอมมันหลอนถึงหัว
กดอะไรย้อน ซ้อมก่อนไหมซ้อมเต้นกันไหม
ยังไม่มา
นี่ไงเพลงมาแล้วได้ยินปะ
ป้า ติดเลทแล้ว
คนเดิมไหมเนี่ย
แม่งโอ้เฟิร์นไม่สวยเว้ยลบ
เออเหรอ
อะไรนะ
เฟิร์นมันหลับตา
อ๋อ
เรื่องแต่เช้า
อะไรนะ หน้าน้อง
แฟนคลับร้อนไหมครับ
มาก
ที่มีน้ำเย็นนะฮะ
แค่พี่มีน้ำใจมาให้ก็
ขอบคุณมากค่ะพี่โฟม
เฮ้ยอ่ะ
โอ้ยสงกรานต์นะสนุกนะจะบอกให้
เด็กไม่ได้เอาย้ำ
นี่แหละใส่ฝัน
อยู่นี่ เคยมาปะ
กรีดกรีด
มาใครมาเปียกหมดเลย
ขอบคุณมาก